สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max Tire ค่ะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคัน เป็นนิสสัน ALMERA นะคะ เข้ามาเปลี่ยนยางสี่เส้น เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าเป็นยางยี่ห้ออะไรค่ะ ค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นยางที่จะใส่กับนิสสัน ALMERA นะคะ เป็นยางโตโยไทยรุ่น TR วัน นะคะ ไซส์ หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบห้า นะคะ ตัวยางโตโยก็เป็นดอกสปอร์ตนะคะ สองลายในหนึ่งเดียวนะคะ ด้วยลวดลายยางก็จะช่วยในเรื่องรีดน้ำแล้วก็ยึดเกาะถนนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลายลูกศรด้านหนึ่งนะคะ สำหรับยางโตโยไทยก็มีรับประกัน หกสิบ วันแรกกรณีบาดบวมแตกลูกค้าสามารถเคลมเส้นใหม่ได้ฟรีนะคะ
นี่เด็กเล็กอะครับลูกพี่ยังเล็ก
ที่สำคัญทางร้านยังมีบริการหลังการขายให้ไม่ว่าจะเป็นสลับยางถ่วงล้อเช็คลมไนโตรเจนนะคะ
เด็กเล็กยังไม่รู้จะเอาอะไรให้เรา เด็กเล็กอะ ลูกสามขวบ
เดี๋ยวค่ะสำหรับนิสสัน ALMERA ที่เข้ามาเปลี่ยนยางสี่เส้นก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านก็ได้แนะนำเป็นยางโตโยไทยรุ่น TR วัน นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูแก้มยางใกล้ๆกันเลยค่ะ ค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นแก้มยางของโตโยรุ่น TR วัน นะคะ ไซส์ หนึ่งเก้าห้า ห้าห้า อาร์ สิบห้า นะคะ แก้มยางก็จะมีกาดแบบนี้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านอื่นนะคะ ที่สนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือว่าทักแฟนเพจได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้านิสสัน ALMERA มากๆที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max High นะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ